บอสเห็นคุณหมอของขวัญเห็นครับได้ส่งไลน์ไปให้คุณหมอแล้ว ผมมีไลน์ส่วนตัวเพราะหมอเคย จ้างมิสแกรนด์ไปไลฟ์ขายของของคุณหมออยู่หลายครั้งก็อย่างเงี้ยแหละครับ เกิดเป็นเราก็โดนเสมอเวลาออกสินค้ามาขายไม่ออกก็มาติดต่อมิสแกรนด์ให้ขายเราก็ไปขายให้จ้างเราไปคุ้มสุดคุ้มค่าตัว150,000ค่าตัว100,000ขายได้1 ล้านคุ้มสุดคุ้มนะฮะจ้างเราไปตั้งหลายครั้งทุกคนแต่พอเวลาจะชมใครก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะจะชื่นชมคนอื่นผมว่าเป็นเรื่องดีแต่ทำไมจะต้องมาแดกดันหรือกระทบกระแทกแรงมากผมส่งไลน์ส่วนตัวไปหาแกแล้วแกตอบกลับมาแล้วแต่ผมยังไม่เปิดอ่านแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนแกเขียนว่าขอโทษแต่ผมขึ้น story ไปแล้วครับเพราะผมเป็นคนแฟร์ๆผมไม่เคยยุ่งกับใครก่อนนะถูกไหมแล้วพอผมว่าเขากลับเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนกระทำเขาอีกทุกคนนึกออกไหมเขาเริ่มก่อนเขาก้าวล่วงก่อนเขากระทบกระแทกก่อนพอผม statement ผมยืนยันกลับไปหรือผมโต้แย้งกลับไปก็กลายเป็นว่าผมผิดเพราะคนจะไม่พูดถึงสาเหตุคนจะพูดถึงการตอบโต้อย่างเดียว มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ถามว่าไม่ทำได้ไหมไม่ได้นะสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยสังคมไปเรื่อยไปเปื่อยเป็นถึงคุณหมอแล้วก็สนิทกันพอสมควรคือจะเชียร์ใครตามสบายเลยผมยินดีด้วยจริงๆจากใจนะฮะแต่ไม่เห็นจำเป็นเลยจะต้องมีประโยคเพื่อมาเขาเรียกว่าแดกดันกดทับคนอื่นเพราะว่าการชื่นชมก็พอแล้วมันก็ถือเป็นสิ่งที่งดงามแต่พอแดกดันคนอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ตลกการแดกดันคนอื่นมันจะเป็นเหตุผลไป support คำพูดที่ชื่นชมคนอื่นอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องนะแต่ตอนนี้ก็คือ product ของตระกูลหมอของขวัญทั้งหมดผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวด้วยบอกแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าไม่รับรีวิวไม่รับขายให้นะในเมื่อตัวเองติดให้มิสแกรนด์ไปขายของให้ตั้งกี่ครั้งได้เงินได้ทองเยอะแยะแล้วตอนนี้มันพูดจาแบบนี้นะฮะก็ไม่ถูก ก็ไม่ทำด้วยปีที่แล้วยังไปเป็นกรรมการมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครอยู่เลยผมก็ไปเขาก็ไปอุ้ยมานั่งสวัสดีทักทายตีซีตลอดขึ้นไปมอบรางวัลบนเวทีชอบมากมิสแกรนด์เนี่ยขายของดีอ่ะตอนนั้นพูดกับผมใหญ่อยากจะขอราคาพิเศษเอามิสแกรนด์ไปขาย product ที่หมอทำเพิ่มบาบาบาอยากเอาของมาให้คุณณวัฒน์ช่วยขายบาบาบาแล้วนี่คืออะไรวะ อีกหมอหนึ่งผมไม่รู้จักผมก็เลยขี้เกียจปล่อยผ่านเพราะเห็นอาร์ตพศุตม์เขาจัดการแล้วก็ปล่อยเขาไปอีกคนนั้นผมไม่รู้จักเลยแต่คนนี้ผมรู้จักไงนึกออกไหมแล้วเราก็เคยช่วยเขาทำงานแล้วเขาก็ใช้นางงามเราไปไลฟ์ขายของแล้วลับหลังยังพูดโอ้โหนางงามพี่ดีมากเลยเป็นนางงามยุคใหม่นางงามขายของมันต้องอย่างนี้เวทีไหนไม่ขายของอยู่ไม่ได้เอาตกลงมันคืออะไรวะพี่พูดกับเราแล้วยังไงผมงงก็เลยขอสักนิดนึงนะครับ